สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะเรื่องราวในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่เธอจะต้องหนีเอาชีวิตรอดจากผัวฝรั่งบ้ากามนะคะโดยเธออนุญาตให้นำเรื่องราวของเธอมาเล่าในวันนี้เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้ใครหลายๆคนที่อาจจะเจอชะตากรรมแบบเดียวกับเธอก็ได้แต่ต้องบอกกับท่านผู้ชมก่อนว่าวันนี้นะคะอาจจะไม่เหมาะกับเด็กอายุ 18 นะคะเพราะว่าเรื่องราวอาจจะมีคำพูดที่เกี่ยวกับเพศสัมพันธ์บ้างนะคะแต่ว่าเนื้อหามันไม่ได้ออกแนวอนาจารนะท่านผู้ชมแต่จะเป็นแนวของการให้ความรู้มากกว่านะคะเป็นเรื่องราวของผู้หญิงวัย 45 ปีชาวจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะเธอเคยแต่งงานแล้ว 1 ครั้งนะคะที่เมืองไทยแล้วก็มีลูกแล้ว 3 คนค่ะก่อนที่เธอจะพบรักอีกครั้งหนึ่งกับชาวอเมริกันนะคะวัย 64 ปีมีอาชีพเป็นช่างเทคนิคไฟฟ้าค่ะเธอพบรักกับเขาทางออนไลน์นะคะแล้วก็มีการพูดคุยผ่านแอปพลิเคชันประมาณ 3 เดือนค่ะประมาณปี 2017 นะคะผู้ชายก็บินไปที่ประเทศไทยค่ะโดยเขาอ้างว่าเขามีเวลางานหยุดเนี่ยมีเวลาวันหยุดแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นเขาก็เลยมีเวลาอยู่กับเธอแค่ 3 คืน 4 วันเท่านั้นซึ่งเธอก็หลงเชื่อนะคะแล้วหลังจากนั้นเขาก็มาเจอกับเธออีก 3 ครั้งนะคะตั้งแต่ช่วงปี 17 ถึงปี 2019 แล้วก็มีการขอแต่งงานในปี 2019 มีการจดทะเบียนสมรสที่เมืองไทยแล้วก็เริ่มทำวีซ่าแต่งงานมาให้เธอค่ะโดยที่หลังจากแต่งงานเนี่ยเขาก็รับสารภาพกับเธอนะคะว่าจริงๆแล้วจำได้ไหมตอนปี 2017 ที่ฉันเล่าให้เธอฟังว่าฉันไปหาเธอได้แค่อาทิตย์เดียวอะจริงๆฉันลางานไป 3 อาทิตย์เพื่อไปเจอผู้หญิง 4 คนรวมทั้งเธอด้วยนะคะแต่สุดท้ายฉันเลือกเธออ้าวแล้วทำไมไม่เลือกผู้หญิง 3 คนก่อนหน้านั้นล่ะก็เพราะว่าผู้หญิงคนแรกเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดแต่งงานกับเขาจะต้องมีค่าใช้จ่ายรายเดือนแถมสร้างบ้านให้1หลังผู้ชายคนนี้ก็บอกไม่เอาผู้หญิงคนที่2บอกว่าจะต้องมีจ่ายค่าสินสอดนะคะแล้วก็มีเงินก้อนที่จะต้องให้เธอด้วยผู้ชายคนนี้ก็เลยบอกไม่เอาผู้หญิงคนที่3เป็นชาวไทยมุสลิมค่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดจะแต่งงานกับเขาจะต้อง convert นะคะเข้ามานับถือศาสนาอิสลามและต้องขลิบอวัยวะเพศด้วยผู้ชายคนนี้ก็เลยไม่เอานะคะสุดท้ายเขาเลือกเธอซึ่งเป็นคนที่4นะคะที่ไปเจอตอนนั้นก็เพราะว่าเธอบอกว่าเธอไม่ได้เรียกร้องอะไรเลยเขาก็เลยเลือกเธอนะคะสุดท้ายเธอได้บินมาที่อเมริกานะคะในเดือนมิถุนายนปี 2021 ค่ะแล้วเธอก็ได้ใบเขียวแบบ 2 ปีที่เป็นเรียกว่า conditional อยู่นะคะตอนนั้นเธอบินมาที่รัฐเวอร์จิเนียค่ะซึ่งเป็นบ้านที่พักอาศัยกันนะคะแล้วก็ช่วง 4 เดือนแรกที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเธอไม่ได้มีรายได้นะคะเพราะว่าเธอไม่ได้ออกไปทำงานค่ะแล้วเขาก็ไม่ได้ให้เงินเธอด้วยในช่วง 4 ปีไม่ใช่ค่ะ4 เดือนแรกที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเธอบอกว่าเธอก็อาศัยอยู่กับเขาเนี่ยแหละแล้วก็ทำงานเป็นแม่บ้านเต็มตัวนะคะดูแลบ้านโดยที่เขาจะไม่ได้ให้เธอถือเงินค่ะแต่เป็นลักษณะของการว่าถ้าเกิดอยากจะกินอะไรอยากจะไปเที่ยวไหนอยากจะซื้ออะไรให้บอกเขานะคะก็คือเรียกว่ากินอิ่มนอนหลับแต่ไม่มีเงินกลับไปส่งให้ที่บ้านที่เมืองไทยเธอก็เริ่มจะคิดหนักนะคะตอนหลังเธอได้มีโอกาสไปรับประทานที่ร้านอาหารไทยแถวๆบ้านนะคะแล้วก็เลยไปถามที่ทางร้านเขาว่ารับคนทำงานหรือเปล่าซึ่งเขารับแม่ครัวพอดีเธอก็เลยได้มีโอกาสทำงานที่ร้านอาหารไทยแห่งนั้นเป็นต้นมาค่ะ ทีนี้พอเธอได้เริ่มไปทำงานที่ร้านอาหารไทยปุ๊บเนี่ย ทางสามีก็บอกว่าเธอต้องจ่ายให้ฉันเดือนละ300เหรียญนะเพราะว่ามันจะเป็นค่าโทรศัพท์และค่าใช้จ่ายจิปาถะที่เธออยู่บ้านด้วยกันซึ่งเธอก็ยอมจ่ายเพราะเธอก็เห็นว่ามันก็แฟร์นะเพราะว่าเราก็อยู่บ้านด้วยกันก็ใช้น้ำใช้ไฟใช้โทรศัพท์ด้วยกันนะคะในระหว่างที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเนื่องจากเธอบอกว่าการศึกษาเธอไม่ได้สูงนักนะคะเธอจบแค่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ดังนั้นการใช้ภาษาอังกฤษของเธอก็จะผิดผิดถูกถูกบ้างและสามีเธอก็จะชอบดูถูกเรื่องการออกเสียง pronunciation หรือว่าการใช้ accent ถึงแม้ว่าเธออาจจะใช้คำถูกก็ตามแต่เวลาออกเสียงผิดเขาก็จะหัวเราะเยาะนะคะคือแทนที่จะช่วย correct ภาษาอังกฤษให้เธอแต่กลายเป็นหัวเราะเยาะเธอซึ่งเธอก็อดทนนะคะจนกระทั่งเข้าปีที่2ค่ะเขาก็บอกว่าค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นนะดังนั้นเธอควรจะช่วยค่าใช้จ่ายทางบ้านประมาณเดือนละ500นะคะซึ่งเธอก็ยินยอมตอนนั้นเธอบอกว่าเธอรู้ตัวแล้วล่ะค่ะว่าเธอไม่สามารถที่จะเข้ากับเขาได้เพราะว่าเขามีความต้องการทางเพศสัมพันธ์เนี่ยสูงนะคะรวมไปถึงเรื่องของการเวลาที่เขาทะเลาะเบาะแว้งกับเธอเขาเริ่มที่จะลงมือกับเธอโดยทำการบีบคอเธอค่ะแต่ว่าเธอไม่ได้ไปแจ้งความนะคะสาเหตุที่เธอไม่แจ้งความในตอนนั้นเนี่ยเพราะว่าเธอสงสารเขาค่ะเธอบอกว่าเธอก็กลัวว่าถ้าเกิดไปแจ้งความเดี๋ยวมันจะมีผลกระทบกับตัวเขาแล้วก็มีผลกระทบกับหน้าที่การงานของเขาซึ่งนั่นเป็นการตัดสินใจที่ผิดนะเดี๋ยวเราจะพูดให้ฟังต่อ นะหลังจากนั้นเนี่ยเธอเริ่มเห็นแล้วว่าเขาเริ่มใช้ความรุนแรงกับเธอที่บ้านนะคะเธอก็เริ่มที่จะไปไต่ถามเพื่อนร่วมงานในร้านอาหารถึงสิทธิของผู้หญิงสิทธิของเมียสิทธิของการอยู่ที่นี่คือเริ่มที่จะหาความรู้ในเรื่องของการอยู่ที่อเมริกาซึ่งเธอก็ไปเล่าให้เพื่อนร่วมงานฟังเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยซึ่งเพื่อนร่วมงานก็บอกว่าเฮ้ยเขาทำอย่างนั้นกับเราไม่ได้โน่นนั่นนี่นะคะแล้วเธอก็ไปจับได้ด้วยนะคะว่าสามีเนี่ยคุย LINE Chat กับผู้หญิงไทยอีกหลายคนนะคะซึ่งเธอไปแอบดูเขาในโทรศัพท์แต่เธอไม่ได้เก็บข้อมูลนั้นไว้นะคะเธอไปแอบเห็นแล้วเขาก็เห็นว่าเธอแอบดูเขาก็เลยบล็อกไลน์นะคะไม่ให้เธอเข้าไปดูเธอก็ตอนนี้เธอก็ไม่สามารถจะดูได้ว่าเขาคุยกับใครบ้างนะคะแต่ สิ่งที่ทำให้เธอโกรธมากนะคะแล้วก็ตัดสินใจที่อยากจะออกจากเขาเลยก็คือมีอยู่วันหนึ่งเขาออกไปซื้อของข้างนอกค่ะแล้วก็กลับมาเพื่อจะขอมีเพศสัมพันธ์กับเธอซึ่งเธอก็ยอมนะคะโดยวันนั้นเธอเล่าว่าก็มีการ ถอดกางเกงแล้วเธอก็จะทำเขาเรียกภารกิจทางปากให้เขาก็คือการอมให้เขาปรากฏว่าปกติแล้วขนเพชรของเขาอะนะคะขนอวัยวะเพศของผู้ชายเนี่ยจะเป็นสีทองค่ะเธอก็ในระหว่างที่เธอกำลังจะอมให้เขาเนี่ยตาก็เหลือบไปเห็นว่ามันมีขนเพชรสีดำติดมาที่ อวัยวะเพศของสามีด้วย2เส้น เธอก็ตกใจค่ะว่าเฮ้ยมันของใครอ่ะนะคะมันก็เริ่มมีปากเสียงกันนะฝ่ายชายก็บอกว่าไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าก็คือเอาไปว่ามันไม่ใช่ของเธออะเธอก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ไว้วางใจและไม่อยากจะมีเพศสัมพันธ์กับเขาเพราะว่าหนึ่งเลยมันก็คือเรื่องของความปลอดภัยด้านโรคติดต่อด้วยเพราะว่าถ้าเกิดรู้ว่าเขาไปมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นเราก็ไม่ได้อยากมีนะคะรวมถึงอันที่สองก็คือเธอเริ่มรู้แล้วว่ามันไม่ใช่แค่แชทอย่างเดียวละมันเป็นการไปเจอกันด้วยนะคะอาจจะกับใครก็ไม่รู้อะไรประมาณนี้ คราวนี้เขาก็เริ่มรู้สึกว่าเธอนั้น control ยากขึ้นหมายความว่าเธอเริ่มดื้อดึงนะเริ่มที่จะมีความรู้มากขึ้นจากการที่เธอได้ไปคุยกับเพื่อนร่วมงานไปหาข้อมูลอะไรต่างๆนะคะเขาเริ่มติดกล้องที่บ้านทุกแห่งทั้งหมดทั้งบ้านรวมทั้งห้องนอนด้วยท่านผู้ชมซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะผิดกฎหมายต้องไปดูข้อกฎหมายด้วยเพราะว่าเธอไม่ยินยอมนะคะในการที่จะให้ติดกล้องในบ้านโดยที่เขาให้เหตุผลว่าการติดกล้องในบ้านเนี่ยก็คือเพื่อความปลอดภัยในส่วนของ security แต่เธอไม่ได้รู้สึกปลอดภัยเวลาที่มันอยู่ในห้องนอนด้วยท่านผู้ชมซึ่งสำหรับเราอันนี้ก็ไม่ make sense เดี๋ยวค่อยคุยอีกทีหนึ่งนะคะต่อมาเมื่อจะมีการทำการ ต่อใบเขียวใบที่2นะคะซึ่งเป็นการต่อใบเขียวแบบ10ปีซึ่งฝ่ายชายเนี่ยต้องเซ็นในการที่จะเป็นสปอนเซอร์ต่อเนื่องให้ด้วยเนี่ย เขาก็มีการข่มขู่เธอบอกว่าตอนนี้เธออยู่แบบผิดกฎหมายแล้วนะซึ่งมันไม่จริงนะเขาไปข่มขู่ว่าตอนนี้เธออยู่แบบผิดกฎหมายแล้วนะถ้าเกิดว่าเธอทำให้ไม่พอใจเพราะว่าเวลาที่เขาไม่พอใจทีไรเนี่ยจะมีการโยนข้าวโยนของเธอออกจากบ้านนะคะหรือว่าไล่เธอออกจากบ้านเพราะเขารู้ว่าเธอไม่มีที่ไปอยู่แล้วแต่ว่าถ้าอยากจะอยู่ต่อนะมันก็ต้องมีข้อแม้กันหน่อยโดยข้อแม้ที่ว่านะคะก็คือ 1 จะต้องมีเซ็กกับเขาวันละ2ครั้งนะคะวันละ2ครั้ง แล้วผู้ชายเนี่ยใช้ไวอากราด้วยก็คือยากระตุ้นทางเพศแล้วก็ ตัวเธอเองเนี่ยเธอบอกว่ามันไม่ไหวเพราะตัวเธอเองเนี่ยก็เป็นเนื้องอกที่ปากมดลูกด้วยนะเธอก็บอกว่าเวลาที่มีเพศสัมพันธ์มันจะเจ็บแล้วเธอก็ต้องไปหาหมอด้วยตอนนี้นะคะ แล้วก็สามีเนี่ยจะมีเพศสัมพันธ์ที่รุนแรงก็คือเวลาที่ มีกิจกรรมด้วยกันเนี่ยเขาจะมีจูปลอมซึ่งมันจะเป็นแท่งใหญ่ๆยาวๆแข็งๆยัดเข้าไปในอวัยวะเพศของเธอเธอบอกว่าบางทียัดเข้าไปแบบมิดด้ามนะคะในการที่จะเขาเรียกว่ามันเป็นของเล่นของเขาซึ่งมันทำให้เธอได้รับความเจ็บปวดแล้วเธอไม่พอใจที่จะเรียกว่าไม่ได้มีความสุขกับการใช้จูปลอมแบบนั้นนะคะแล้วก็ เนื่องจากการที่เธอเจ็บป่วยแล้วเธอไม่สามารถที่จะให้เขาได้วันละ2ครั้งมันก็เลยมีการต่อรองกันบอกว่าเอาเป็นอย่างนี้ได้ไหมขอให้เธออมให้เขาละกันอมให้เขาแทนนะคะก็คือเป็นอาทิตย์ละ2อาทิตย์ละ3วันนะคะเธอต้องอมให้เขาอาทิตย์ละ3วันโดยเธอบอกว่าในการอมให้เขาแต่ละครั้งเนี่ยต้องใช้เวลานานถึง40นาทีเพราะเขาอาจจะใช้ยาร่วมด้วยมันทำให้เสร็จยากนะคะแล้วก็จะมีการ สามีก็ จะมีการให้นวดเท้าให้ด้วยนะคะนวดเท้าให้โดยจะต้องให้เวลานวดเท้าก็จะต้องมีการนวดเท้าแล้วก็จะมีการตัดเล็บทำความสะอาดเท้าให้ด้วยเดือนละ2ครั้งนะคะ แล้วบางวันเนี่ยสามีก็พูดขึ้นมาว่าเธอโง่หรือเปล่าไปทำงานทำไมร้านไทยร้านไทยมาได้เงินน้อยถ้าอยากได้เงินมากกว่านี้ทำไมไม่ไปนวดกระปูล่ะคำว่านวดกระปูหมายความว่าไงท่านผู้ชมคิดเอาเองนะคะเป็นการเชิญชวนให้เธอไปนวดกระปูมากกว่าไปทำงานร้านไทยที่มันสุจริตกว่านะคะ อีกอันนึงก็คืออันที่ทำให้ถึงกับแตกหักเลยก็คือในวันนั้นเนี่ยเธอเล่าว่าเขาพาเพื่อนมาที่บ้านเป็นคู่สามีภรรยานะคะเป็นคนดำสองคนมาที่บ้านแล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็เมาทีนี้ภรรยาของเพื่อนเกิดเมาก่อนนะคะเพื่อนก็เลยขับรถไปส่งภรรยาที่บ้านแล้วตัวเองก็กลับมาเมาต่อนะซึ่งเธอก็สงสัยว่าทำไมเพื่อนมันไม่กลับบ้านไปเลยก็ยังกลับมาเมาต่อนะคะทีนี้เธอก็เลยขอตัวเข้ามานอนที่ห้องก่อนในขณะที่สามีกับเพื่อนยังเมากันอยู่ข้างนอกทีนี้ในระหว่างที่เธอเคลิ้มหลับค่ะสามีก็เข้ามาในห้องนะคะแล้วก็มาถอดเสื้อของเธอออกแล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะนวดให้เธอนะซึ่งตัวเธอเองก็บอกว่าโอเคเธอก็นอนคว่ำนะคะสามีก็ ถอดเสื้อออกนะคะแล้วเขาก็เริ่มที่จะนวดให้เธอแต่เธอรู้สึกว่าการนวดนั้นมันเปลี่ยน ไปค่ะตรงที่ว่ามือมันเริ่มหนักขึ้นนะคะมันดูเหมือนไม่ใช่มือของสามีเธอเมื่อพลิกตัวดูขึ้นมาอีกทีก็กลายเป็นผู้ชายคนดำคนนั้นซึ่งเป็นเพื่อนสามีเธอกำลังขึ้นคร่อมแล้วก็นวดหลังให้เธออยู่โดยที่สามีของเธอนั้นยืนดูอยู่ด้วยค่ะโดยที่เขาไม่ได้ว่าอะไรนะคะแล้วเธอบอกว่าก่อนหน้านี้มันมีหลายต่อหลายครั้งที่เขาพาเพื่อนมาที่บ้านแล้วก็มีการเมากันที่บ้านแล้วก็สามีมักจะพูดประมาณว่าเนี่ยเพื่อนของฉันคนนี้เขาชอบเธอหมายถึงเพื่อนชายนะทำไมเธอไม่ออกไปคุยกับเขาล่ะเธอควรจะออกไปคุยกับเขานะเพราะเขาชอบเธอแต่ว่าเธอก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรเธอก็บอกว่าเธอไม่ได้อยากคุยเพราะเขาไม่ใช่เป็นสามีแต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่เธอต้องตัดสินใจว่ามันไม่ปลอดภัยจริงๆเพราะอยู่ๆเอาผู้ชายเข้ามานวดเธอโดยที่ผู้ชายที่เป็นสามีเธอไม่ได้ปกป้องเธอแล้วยืนดูเธอก็เลยบอกว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่ได้แบบนี้ฉันไม่ชอบแต่เธอก็พยายามตั้งสตินะไม่ได้แบบว่ากรีดร้องหรือไม่ได้อะไร สุดท้ายเธอโทรเรียกตำรวจมาที่บ้านนะคะ และตำรวจมาที่บ้านก็ได้มีการแจ้งความกันเกิดขึ้น ตำรวจก็บอกแนะนำให้เธอไปหา shelter หรือว่าศูนย์พักพิงผู้หญิง แต่ว่าเธอพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ ตำรวจก็เลยถาม เธอก็เลยเล่าให้ตำรวจฟังว่าฉันทำงานอยู่ร้านไทยแถวบ้านเนี่ย ตำรวจเลยถามว่ามีคนรู้จักที่เธอจะหนีออกไปจากที่นี่ไหม แล้วไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยกว่า สุดท้ายเธอก็เลยหนีมาอาศัยขอเจ้าของร้านอยู่ที่บ้าน ตอนนี้เธอก็ได้รับการช่วยเหลือแล้วนะคะ มาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้ว ทีนี้ท่านผู้ชมมาถึงตรงนี้เนี่ย มันมี red flag หลาย ๆ อย่างที่วันนี้เราจะพูดให้ท่านผู้ชมเป็นความรู้นะคะ ถ้าเรื่องราวที่เธอเล่าทั้งหมดเป็นเรื่องจริง เพราะเราบอกไม่ได้ว่ามันจริงหรือไม่จริงนะคะ แต่ว่าถ้ามี police report ถือว่าใช้ได้นะคะ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือสามีของเธอเนี่ย เป็นผู้ชายที่ ต้องบอกว่าเป็นผู้ชายเลว เพราะโดยสัญชาตญาณโดย common sense โดยปกติ สามีจะไม่ให้ผู้ชายคนอื่นเข้ามายุ่งกับตัวเราหรอก ใครก็ตามที่มากรุ้มกริ่มกับเราหรืออะไรอย่างเงี้ย โดยการ protection แล้วเนี่ยมันต้องไม่ชอบ มันต้องมีการไม่พอใจ แต่ปรากฏว่าหลายต่อหลายครั้งที่มีการพูด เชิญชวนให้เธอไปอมนวดกระปูสินะ ดีกว่าทำงานร้านไทย ทำไมเธอไม่คุยกับเพื่อนชายของฉันล่ะ เขาชอบเธอนะ หรือแม้กระทั่งอันสุดท้ายที่ถึงขั้นว่าให้ขึ้นมาที่เตียง แล้วก็มานวดเธอโดยที่เขายืนดูอยู่ด้วย ท่านผู้ชมคิดดูว่าถ้าเธอปล่อยไปสถานการณ์ที่ตามมาจะคืออะไร มันคิดไปอย่างอื่นไม่ได้นอกจากคงจะให้เธอมีเพศสัมพันธ์ต่อหน้าเขาถูกปะคะ ซึ่งเธอเห็นว่ามันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ว อันนี้มันไม่ใช่ลักษณะที่มันปลอดภัย อันนี้ข้อที่1เลยนะ แล้วเรามีความรู้สึกว่าเขาเอาเธอมาเนี่ยเพื่อเป็นการบำบัดความใคร่ แล้วก็เห็นว่าเฮ้ยมาเพื่อทำหน้าที่นี้ มันไม่ใช่การมาด้วยความรัก หรือมันไม่ใช่การเอามาด้วย อย่างที่บอกที่เล่าให้ฟังในต้นเรื่องที่บอกว่าเขาไปเมืองไทยแล้วเขาไปหาผู้หญิง4คน แล้วสุดท้ายเขาเลือกเธอ เพราะเธอเรียกร้องน้อยที่สุดนอกเหนือจากคนอื่นๆ อะไรอย่างเงี้ย อันที่เป็น red flag เลยก็คือ อันแรกเราก็ได้มีการตอบคำถามของเธอแล้วนะคะ เธอได้มีการ reach out ขอความช่วยเหลือเข้ามาที่ 2 เราบอกว่าเธอสามารถที่จะไปขอ legal service ได้นะคะ ในส่วนนี้สำหรับในรัฐของเธอที่ช่วยเหลือในเรื่องของผู้หญิงถ้าเธอต้องการจะใช้ อันที่ 3 เธอจะต้องใช้ทนายที่เป็น immigration และเป็น family lawyer ด้วย 2 อัน ซึ่งเธอต้องไปหาเอาเอง นะคะ แล้วก็ในส่วนของอันที่ 4 ที่เรามองก็คือว่าเธออาจจะต้องไปบำบัดด้วย เพราะว่าเธอบอกกับเราว่า ทุกครั้งที่สามีเรียกขึ้นเตียง แล้วบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ต้อง massage แล้วนะ massage ก็คือการนวด เธอบอกเธอจะมีอาการดิ่ง มีอาการ down มีอาการ nervous มีอาการ depressed ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของโรคซึมเศร้าก็ได้นะคะอันนี้เราก็แนะนำว่าเธอควรจะเข้าไปหาหมอเพื่อดูว่าเธอต้องเข้ารับการบำบัดด้วยหรือเปล่านะเพราะเธอบอกว่าพอพูดเรื่องเซ็กส์ขึ้นมาเรื่องของการขึ้นเตียงขึ้นมาเนี่ยเธอจะมีอาการหวาดผวา มีอาการดิ่งทันทีเลยนะคะ อีกอันนึงก็คือถ้าฝ่ายชายมากวนมากๆ หรือว่ามาข่มขู่มากๆ เธอสามารถที่จะขอ order protection จากศาลได้นะคะ เพื่อเป็นการปกป้องตัวเธอและที่สำคัญก็คือ ถ้าเธอจะเข้าไปเก็บของนะเสื้อผ้าในบ้าน เพราะเราถามเธอว่าตกลงว่าเธอจะหย่ากับเขาหรือเปล่า เพราะตัวเราเราก็ขี้เกียจกินอาหารหมานึกออกปะมานั่งฟังอาการผัวเมียรักๆเลิกๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่ชอบเธอบอกเฮ้ยอันนี้มันไม่ได้แล้วจริงๆเธอต้องออกนะคะแล้วในเรื่องของการจะไปเก็บเสื้อผ้าเนี่ยเธอควรจะต้องมีเพื่อนไปด้วยนะอย่าไปคนเดียวนะคะ สามีไม่สามารถที่จะขู่ว่าเขาจะฟ้องตำรวจในข้อหาบุกรุกกับคุณได้นะเพราะว่าในกรณีนี้บ้านนี้ก็เป็นบ้านของคุณด้วยเพราะคุณจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะแล้วมีพยานแวดล้อมมากมายไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านที่สามารถจะบอกได้ว่าเนี่ยคุณอยู่ที่นี่เป็นถิ่นที่อาศัยของคุณดังนั้นอย่าเชื่อถ้าสามีจะบอกว่าห้ามเข้าบ้านเพราะไม่งั้นฉันจะเรียกตำรวจมาข้อหาบุกรุกเพราะนี่มันคือบ้านของคุณด้วยแต่ว่าเราแนะนำว่าให้พาเพื่อนไปด้วยหรือว่าเอาตำรวจไปด้วยนะคะเพราะว่าเพื่อป้องกันความปลอดภัยข้อที่1อันที่2ก็คือถ้าผัวชั่วขนาดนี้เดี๋ยวมันก็ยัดข้อหาให้คุณอีกเช่นคุณอาจจะไปหยิบอะไรบางอย่างแล้วมันก็อาจจะบอกว่าเป็นของมันแล้วคุณไปขโมยของมันขึ้นมาอีกดังนั้นก็คือป้องกันเรื่องนี้ไปเลยไปกับคนอื่นด้วยนะคะให้มีพยาน Red flag หลายอย่างที่เราจะพูดก็คือมีผู้หญิงไทยหลายคนที่เวลาโดนทำร้ายร่างกายแล้วไม่ยอมไปแจ้งความนะคะอาจจะด้วยความรักหรืออะไรก็แล้วแต่ที่บอกก็คือกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะเสียงานเสียการกลัวว่าเขาจะมี record นะคะแต่สิ่งที่เราเห็นหลายต่อหลายครั้งก็คือเมื่อคุณไม่มีหลักฐานปุ๊บเนี่ยบางทีคุณเอาผิดอะไรกับเขาไม่ได้ที่สำคัญก็คือมันจะมาถึงจุดหนึ่งที่คุณทนไม่ไหวแล้วบางทีเขาตีคุณมากๆเขาทำร้ายคุณมากๆ 3-4 ครั้งที่ผ่านมาคุณไม่เคยไปแจ้งความเพราะครั้งเนี้ยฉันไม่ไหวฉันสู้กลับฉันต่อยมันคืนคราวนี้ผัวไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณหาว่าคุณไปทำร้ายเขาแล้วคุณอาจจะไปบอกกับตำรวจว่าแต่ก่อนหน้านี้มันตีฉันมา 4-5 ครั้งแล้วตำรวจจะถามว่าแล้วไหนหลักฐานสุดท้ายคุณไม่มีให้ดังนั้นสิ่งที่จะบอกก็คือว่ารักตัวเองก่อนค่อยไปรักคนอื่นดังนั้นเวลาที่ใครที่เขามาทำร้ายคุณไปแจ้งความให้เป็นหลักฐานโดยที่ไม่ต้องไปสงสารเขาถ้าเขาสงสารคุณเขาจะไม่ทำแบบนี้กับคุณดังนั้นคุณจะไปสงสารเขาทำไมข้อที่1 ข้อที่2เนี่ยการติดกล้องเอาไว้ในห้องนอนโดยที่คุณไม่ยินยอมนะคะในกรณีนี้ถ้าเกิดคุณเห็นกล้องปุ๊บเนี่ยเราแนะนำเลยว่าให้คุณถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานเลยว่าเฮ้ยนี่มีกล้องนะคุณสามารถไปแจ้งความได้ด้วยเพราะเป็นสิ่งที่คุณไม่พอใจจะให้มันเกิดขึ้นซึ่งสามีคุณอาจจะแย้งว่าเฮ้ยมันเป็นการเรื่องของการปลอดภัยไงถ้าเกิดมีโจรเข้าบ้านเข้ามาเราจะได้เห็นแต่ว่า ถ้าสามีคุณติดกล้องไว้ทั้งบ้านขนาดนี้ถ้าโจรมันจะเข้าจริงๆอ่ะมันจะต้องเห็นกล้องตั้งแต่หน้าบ้านกว่าจะเข้าไปถึงห้องนอนคุณได้ใช่ไหม กล้องมันจะต้องติดมาตั้งแต่ประตูบ้านนะยันห้องรับแขกยันห้องครัวยันห้องน้ำกว่าจะถึงบ้านคุณห้องนอนคุณน่ะมันต้องเห็นโจรตั้งหลายมุมแล้วดังนั้นมันไม่มีความจำเป็นต้องไปติดในห้องนอนที่สำคัญคือห้องนอนเนี่ยมันมีเรื่องราวส่วนตัวของเรามากมายไม่ว่าจะเป็นบางทีเราออกจากห้องน้ำมาเราก็โป๊ออกมาแต่งตัวนะคะหรือการมีเพศสัมพันธ์กับสามีของเราด้วยดังนั้นถ้าสมมติโจรมันปล้นจริงๆแล้วมันเข้ามาในห้องนอนเราจริงๆแล้วเราต้องเอาอันนี้ไปเป็นหลักฐานให้ตำรวจตำรวจไม่ได้เห็นแค่หน้าไอ้โจรนะตำรวจจะเห็นอย่างอื่นด้วยที่เราไม่ต้องการให้ตำรวจเห็นดังนั้นตรงนี้ไม่ได้นะคะก็คือไม่ให้ติดกล้องไว้ในห้องนอนอย่ายินยอมให้เขาทำแบบนั้นและถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานด้วย อันที่3เรื่องของการติดกล้องไว้ทั่วบ้านเพื่อการ control คุณเพราะบางครั้งสามีจะอ้างนะคะว่ามีการติดกล้องไว้เพื่อป้องกันความปลอดภัยแต่แท้จริงแล้วจุดประสงค์ที่แท้จริงคือการที่จะควบคุมมอนิเตอร์คุณด้วยหรือเปล่าอันนี้คุณต้องดูด้วยนะ ต่อมาเรื่องการดูถูกเหยียดหยามการพูดภาษาอังกฤษการใช้ accent ของคุณเนี่ยคุณสามารถที่จะอ้างได้นะคะว่าคุณไม่สามารถจะอยู่กับคนคนนี้ได้เพราะเขาไม่ได้ให้เกียรติเราถ้าคุณต้องการที่จะฟ้องหย่าก็ทำได้นะ ต่อมาเรื่องของการทักแชทนะคุณบอกว่าเขาทักแชทผู้หญิงไทยหลายๆคนและตอนนี้เขาก็ทักแชทอยู่กับผู้หญิงไทยอีกหลายๆคนให้ระมัดระวังด้วยนะคะเราก็บอกว่าอันนี้คุณต้องเก็บเป็นหลักฐานด้วยนะคะในการทักแชทเพราะว่ามันจะเป็นผลดีกับคุณเพราะอีกอย่างหนึ่งบางครั้งผู้ชายก็จะมาใส่ร้ายคุณว่าคุณเป็นคนเลวอย่างนั้นอย่างนี้คุณสามารถจะเก็บเป็นหลักฐานได้ว่าเขานอกใจคุณ ต่อมา มันเข้าข่าย human trafficking ในเรื่องของการประเวณีเยอะมากเลยในเรื่องของคุณคำว่าการ human trafficking หรือว่าการค้าประเวณีเนี่ยมันไม่ได้เฉพาะการเอาคุณไปขายแต่มันเป็นการทำให้คุณเกิดความเขาเรียกว่าอะไรนะบังคับจิตใจเกี่ยวกับ mental หลายอย่างนะอันนี้มันเข้าข่ายหลายอย่างมากเลยก็คืออันที่หนึ่ง มีข้อแม้ว่าถ้าจะอยู่บ้านฉันได้ นะ โดยที่คุณไม่ต้องโดน immigration ไล่ออกจากบ้านโดยที่ฉันจะทำใบเขียวให้คุณโดยที่ฉันจะไม่ไล่คุณออกจากบ้านคุณต้องทำหนึ่งมีเพศสัมพันธ์กับฉัน วันละ 2 ครั้ง อันนี้เป็นข้อแม้เป็นข้อเขาเรียกว่าเป็นข้อบังคับที่คุณต้องทำโดยที่คุณไม่ยินยอม มันสามารถจะเข้าข่ายได้นะคะ หรือการมีเซ็กส์แบบรุนแรงนะที่มันเป็นไม่ปลอดภัยกับตัวคุณ เช่นการใช้ sex toy ต่างๆ ที่ทำให้คุณได้รับบาดเจ็บนะคะ 3. การใช้ยาไวอากราซึ่งมันทำให้การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันยาวนานขึ้น แล้วมันทำเขาอาจจะสุขฝ่ายเดียวแต่ทางเราเราทรมานนะคะ และ 4 การชักชวนให้คุณไปนวดกระปูมากกว่าไปทำงานร้านอาหารไทยนะคะ มันเหมือนกับเป็นการชักชวน เป็นการล่อลวงให้คุณไปค้าประเวณี และ 5 นะคะก็คือการปล่อยให้ผู้ชายอื่นมาแตะต้องตัวคุณโดยที่คุณไม่ได้ยินยอม โดยที่เขาไม่ได้ปกป้องตัวคุณด้วย นี่มันเข้าข่ายหลายข่ายมากเลยดังนั้น คุณไม่ต้องกลัวนะคะว่า กฎหมายที่อเมริกาจะไม่ช่วยคุณ เพราะว่าตอนนี้คุณตกอยู่ในสภาพความกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะมาเรียก immigration มาจับเราไหมเดี๋ยวเขาจะไม่ต่อใบเขียวให้เราไหมเดี๋ยวเขาจะส่งเรากลับบ้านไหมคุณจะไม่โดนกับเรื่องพวกนี้นะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องไปเอา police report มานะคะ แล้วก็เก็บหลักฐานเอาไว้นะคะ แล้วก็ปรึกษากับทนาย ดังนั้นคุณไม่ต้องกลัว อยู่ที่นี่มีกฎหมายคุ้มครองคุณอยู่แล้ว ที่สำคัญที่สุดก็คือให้รักตัวเองมากกว่ารักคนอื่น เวลาเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายต้องแจ้งความนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเจ้าของเรื่องมากๆ ที่นำเรื่องราวมาเล่าให้เป็นอุทาหรณ์ให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ แล้วก็ขอให้ดำเนินชีวิตด้วยความปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ ที่สำคัญคือเราอยากจะแนะนำว่าให้ไปหาคุณหมอด้วยนะคะ ในกรณีที่อาจจะต้องบำบัดความรู้สึกนะคะที่คุณเป็นณตอนนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะท่านผู้ชม ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ สวัสดีนะคะ